วันนี้ผมจะมารีวิวเมนบอร์ดนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเมนบอร์ดที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวมาเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นกลุ่มของ Business Motherboard นะครับ พูดง่ายๆว่าสำหรับการใช้งานในองค์กร การใช้งานในเครือธุรกิจอะไรอย่างนี้นะครับ ความแตกต่างจริงแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็หน้าตาประมาณไหน เดี๋ยวผมพาไปดู
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
ตัวนี้คือ ASUS Pro B460M-C แล้วก็มีเขียนว่า CSM ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะรองรับระบบ ASUS Control Center ด้วยนะครับ หมายความว่ายังไงนะฮะ ASUS Control Center เนี่ยเราก็เคยทำบทความอธิบายไว้ในเว็บไซต์แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณขี้เกียจไปดูนะสรุปง่ายๆเลยนะครับ มันก็เป็นระบบ Command ถ้าคุณใช้คอมของ ASUS ทั้งบริษัทคุณก็สามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคอมตัวนี้ก็เน้นว่าออกแบบมาใช้ในกับองค์กรที่เน้นเครื่อง ASUS เป็นหลักละกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ หน้าตากล่องเนี่ยมันจะไม่เหมือนธีม ROG หรือว่า TUF Gaming เลย เพราะว่ามันมาในโทนสีขาว แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันดูซีเรียสมาก ภายในให้อะไรมาบ้างนะครับ แกะออกมานะฮะ อย่างแรกตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์คู่มืออะไรต่างๆนานานะครับ พวกนี้ก็จะเป็น Serial Number สำหรับการเอาไปลงตัว ASUS Control Center Express นะครับ ก็ไม่ขอให้ดูนะ เพราะว่ามันมีรหัสของเขาอยู่นะครับ แล้วก็มีไอ้ CD Bundle DVD Bundle ซึ่งบางทีเนี่ยผมมองว่าสำหรับกลุ่ม Business ยังคงจำเป็นถึงแม้ว่า Gaming อาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็ตามนะครับ แล้วก็ IO Shield ที่เวลาประกอบต้องระวังกันนิดนึงบาดมือแน่ ส่วนสาย SATA เนี่ยก็จะให้มา 2 เส้นนะครับ 1 ชุด หน้าตาเมนบอร์ดนี่ผมชอบดีนะ เพราะว่าไม่ได้เห็นอย่างนี้มาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ กับเมนบอร์ดที่ PCB เป็นสีเขียวเนี่ยเมื่อก่อนถ้าคุณย้อนเวลากลับไปดูนะ คุณจะเห็นว่าเมนบอร์ด PCB สีเขียวเนี่ยได้รับความนิยมมากนะครับ แต่อันนี้ก็เอากลับมาอีกครั้งนะครับ ไม่ได้เน้นแฟชั่นฉูดฉาดตามสไตล์ gaming แต่ว่าเน้นความซีเรียสโดยเฉพาะเลยนะครับ PCB สีเขียวเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันหนากว่าปกติอยู่เล็กน้อยด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่าเรื่องเกรดความทนทานอะไร มันจะสูงกว่าเมนบอร์ดทั่วไปนะครับ อย่างที่เห็นเขามีการเขียนมาเยอะเลยนะครับ ว่าตัวนี้รองรับการใช้งาน 24 ชั่วโมง 7 วันไม่ต้องพักนะครับ แล้วก็การกันความชื้นเนี่ยก็มีสารทาเคลือบมาแล้วบนเมนบอร์ดด้วยเช่นเดียวกัน และขนาดโดยรวมของตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็น MATX นะครับ ไม่ใช่ ATX มาตรฐานจะเห็นว่ามันเล็กลงมาพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าพวกคอมในสำนักงานเนี่ยเชื่อผมสิว่าหลายตัวมากนะครับ เขาออกแบบมาใส่ MATX นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมขนาดมันก็จะย่อมเยาวกว่าเมนบอร์ดมาตรฐานทั่วไป Socket CPU ตัวนี้เป็นของทาง Foxconn นะครับ LGA 1200 เพราะฉะนั้นก็ออกแบบมาพวก Intel Gen 10 อะไรอย่างนี้ คุณจะเอา Gen 9 Gen 8 อะไรนี้มาใส่ไม่ได้นะครับ เพราะพวกนั้นเป็น 1151 นะครับ ภาคจ่ายไฟเนี่ย ตรงนี้จะเป็น 8 เฟสนะครับ ไม่ได้มี heat sink อะไรให้มาแต่อย่างใด เพราะว่าเขาคงคิดมาแล้วว่าคุณไม่ได้เอาไปใช้งานกับตระกูลตัว K สำหรับการ overclock เพราะว่าชิปเซตตัวนี้มันเป็น Business Series นะครับ B460 และภาคจ่ายไฟเนี่ยมันยังคงรับพลังงานจากช่อง 8 pin ที่ตำแหน่งเหมือนกับเมนบอร์ดทั่วๆไปอยู่นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยพวก capacitor ตัว choke แล้วก็ พวกชิป voltage regulator ทั้งหลายเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณภาพมันก็แน่นอนนะครับ เป็นของคุณภาพดีทั้งหมดเหมาะกับการใช้งาน 24/7 อยู่แล้ว Memory นะครับก็ยังคงมีมาให้ 4 ช่องวัดเป็นแบบ Dual Channel เหมือนเดิมนะครับ เวลาใส่ก็ใส่คู่ตามสีออกมานะครับ เทากับดำนะฮะ โดยที่ bus สูงสุดตัวนี้จะรับได้ที่ 2,933 นะครับ ขึ้นอยู่กับ CPU รุ่นที่คุณใส่ด้วยนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาขนาดเนี่ย ขนาด Memory บอร์ด gen ใหม่ๆเนี่ยมันรับได้ที่ 128 กิกแล้วนะครับตัวนี้ ช่อง PCI Express นะครับ ตัวนี้ก็จะมาไม่ได้เหมือนกับบอร์ด gaming นะครับ อันนี้โอเคหลักๆ ช่องใส่การ์ดจอก็ 3.0 x16 ให้มาปกตินะครับ ก็จะมีช่อง PCI นะตรงนี้ แล้วก็เป็น X1 อีก 2 ช่องนะครับ ที่สำคัญในตรงนี้ผมว่าการวาง Layout ของเขาเนี่ยโอเคออกแบบมาให้ดีจริงให้ใช้งานได้นานจริงนะครับ อย่างแรกเลย ถ้าคุณใส่การ์ดจอที่เป็น 2 สล็อตคุณจะเห็นว่ามันไม่บังในตัว SSD M.2 ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็ไม่โดนกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอมความร้อนมันจะไม่มี Storage M.2 ให้มา 2 ช่องตรงนี้นะครับ ซึ่งการรองรับ PCI เนี่ยมันก็ PCI ได้ทั้งคู่ แต่ว่าถ้าคุณจะ SATA เนี่ยคุณต้องเสียบช่องบนนะครับ เพราะว่าช่องล่างนี้จะรองรับแค่ PCI Express อย่างเดียว และพอร์ต SATA นะครับก็ยังคงให้มา 6 พอร์ตนะครับ ซึ่งตรงนี้การจัดวาง Layout จะไม่เหมือนบอร์ดทั่วไปที่ชี้ออกด้านข้าง แต่ว่านี้จะเป็นการชี้ขึ้นด้านบนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการจัดสายไฟการดึงแต่ละเส้นเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องแบบมาคอยจับเส้นหนึ่งแล้วก็ง้างอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เขาออกแบบมาสำหรับการ maintenance ที่ง่ายนั่นเอง และในองค์กรบางแห่งที่ยังคงต้องการใช้คอมพอร์ตเนี่ยบอร์ดเกรด Business ตรงนี้ก็ยังคงมีให้มานะครับ ซึ่งมีให้มา 2 ช่องตรงบริเวณนี้เลยนะครับ ก็ไปต่อออกที่อื่นได้เลยนะฮะ และสุดท้ายก็จะเห็นว่ามันยังมี LPT หรือว่าพอร์ต Printer ให้มาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน I/O ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็ให้มาครบตามยุคสมัยเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่ตัว PS2 ย้อนยุคก็ยังคงใช้ได้เพราะว่าคอมสำนักงานบางเครื่องยังใช้เมาส์คีย์บอร์ด PS2 อยู่นะครับ ตรงนี้ที่พอร์ตจะเห็นว่ามี DP มาให้ 2 ช่องเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการต่อออกหลายจอนะครับ ในกรณีที่ใน CPU ควรมีชิปกราฟิกนะ ต่อมาเป็น D-Sub หรือ VGA แล้วก็ HDMI นะครับ ให้มาครบยกเว้น DVI เลยนะครับ ต่อมาจะเห็นว่ามี USB Super Speed สีฟ้าตรงนี้ 4 ช่อง แล้วก็ USB 2.0 ธรรมดา 2 ช่อง กับพอร์ต LAN RJ45 Gigabit ตรงนี้เป็น Intel i219V นะครับ ก็เป็นชิปที่ค่อนข้างมาตรฐานอยู่แล้ว และสุดท้ายจะเป็น Audio Out ซึ่งชิปเสียงตัวนี้มันไม่ได้เหมือนของบอร์ด gaming นะครับ มันก็ไม่ได้มีการเน้นเป็น ชิปแยกหรือว่าเน้น PCB แยก Capacitor Audio Grade อะไรให้มาแต่อย่างใด เพราะว่าเขาเป็นคอมสำนักงานนั่นเอง ก็อย่างที่ว่านะครับ บอร์ดของ Business Series เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกับ Gaming Series ซะทีเดียวนะครับ โดยรวมแล้วออฟฟิศบางแห่งยังคงต้องใช้พอร์ตหลาย ๆ อันที่บอร์ด gaming ไม่มีนะครับ อย่างเช่นไอตัว LPT port printer สมัยก่อนเนี่ยแล้วก็ยังคงมี COM port นะครับ บางทีเครื่องจักรแบบเขาเปลี่ยนไม่ได้ เขาไม่สามารถมาใช้interface USB เหมือนสมัยนี้ได้นะครับ บอร์ดพวกนี้ก็จะเป็นคำตอบให้โรงงานเหล่านั้นนะครับ ต่อมา LPC Debug ตัวนี้ก็มีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆของตัวเมนบอร์ดเนี่ย โอเค เรื่องเกรดของเขาเน้นการออกแบบมาใช้งาน 24 ชั่วโมง 7 วันนะครับ ฟีเจอร์เป็นยังไงนะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้เขาจะเน้นในส่วนของ ASUS Control Center นะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือน Hub Center ในการ control คอมพิวเตอร์ทั้งองค์กรก็ว่ากันไป ซึ่งทางเราเคยเขียนบทความไว้แล้ว ลองลิงก์ไปดูกัน